ชาวราศีพฤษภครับเตรียมตัวอย่างไรก่อนดาวราหูจะย้ายวันที่สิบเจ็ดตุลานี้นะฮะต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเพื่อว่าพอดาวราหูย้ายปุ๊บคุณก็จะได้มีเรื่องดีๆมีเรื่องเฮงๆหรือว่าระวังอะไรที่ไม่ให้ดาวราหูนะครับมาทำอะไรเราได้เป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะเริ่มครับเรื่องแรกนะครับคือเรื่องของการงานนะครับดาวราหูคือดาวการงานของคนราศีพฤษภนะแล้วก็การงานนะครับโคจรเดิมทีนะครับราหูเมื่อสิบแปดเดือนที่ผ่านมานะฮะเขาอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับของคนราศีพฤษภนะครับแล้วเขาจะย้ายนะครับจากวินาศเนี่ยไปอยู่ลาภะโชคลาภนะฮะ กลิ่นแห่งความมีโชคลาภมันมานะครับดีกว่าวินาศถูกไหมฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นคนราศี พฤษภนะครับดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานจะดีขึ้นราหูคืองานของคนราศีพฤษภคุณท่องไว้เลยนะฮะราหูไปอยู่ที่ไหนนะครับงานคุณจะมีแรงกระเพื่อมนะครับในเรื่องต่างๆจะดีหรือว่าไม่ดีก็อยู่ที่ว่าราหูในช่วงครั้งหรือปีนั้นนะครับอยู่ตรงไหนนะฮะอยู่ตรงดีๆมันก็งานดีอยู่ตรงไม่ค่อยดีงานมันก็เงียบนะครับโอเคนะฮะ แต่คนราศีพฤษภนะครับในช่วงสิบ สิบแปดเดือนที่ผ่านมาอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับถ้ามองโดยรวมนะฮะ งานเงียบกว่า คึกคักนะครับนี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะฮะอันนี้คือมองย้อนไปนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับย้อนไปอีกประมาณสิบแปดเดือนที่ผ่านมานะครับงานเงียบนะหรือว่าไม่ค่อยหวือหวานะครับหรือว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับแต่อย่างน้อยก็เรียกว่ายังไม่ค่อยได้ไม่น่าพอใจนะครับทีนี้ฮะหลังสิบเจ็ดตุลานะครับบวกไปสิบแปดเดือนแล้วนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภ แล้วก็อยู่จนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับแม่ปีครึ่งแล้วนะฮะสิบแปดเดือนอย่างนี้ไปนะครับ งานดีขึ้นนะครับ งานอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่คนช่วยเหลือ ข้อต่อมามีโชคจากเรื่องของการทำงานเรียกว่างานพิเศษนะครับ คุณจะมีงานพิเศษงาน นอกเหนือจากงานหลักนะฮะเข้ามาเป็นระยะนะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็เงียบไปนะครับเข้ามาเป็นระยะระยะนะฮะเพราะว่ามีจ็อบพิเศษเข้ามาแน่นอนแล้วมันก็ไปกระตุ้นเรื่องของเงินนะฮะให้ดีขึ้นนะแล้วก็ดาวราหูนะครับโคจรอยู่ตำแหน่งตำแหน่งที่ว่านี่ครับ ลาภะโชคลาภนะครับมันก็มีโอกาสก็เรียกว่าถ้าเป็นดวงนักธุรกิจเขาก็เรียกว่าร่วมหุ้นร่วมทุนนะฮะหรือว่าโดยทั่วไปก็มีเกณฑ์ได้ทำอะไร ร่วมกับแฟนก็ได้กับเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือว่าเพื่อนบางคนก็ได้นะฮะอาจจะเป็นการลงทุนด้วยกันทำอะไรด้วยกันอะไรนี้นะครับมันก็เจอ พึ่งพาใส่กันได้นะครับประการต่อมาครับ ดวงเรื่องของการงานนะครับเพราะว่ามันไปกระตุ้นเรื่องงานเป็นหลักนะครับในดาวราหูรอบนี้ มันก็จะมีดวงต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อาจจะมีผู้ใหญ่ใช้ไว้วานให้ทำได้ยากๆผู้ใหญ่ ให้เราทำอะไรที่แบบหนักใจหรือว่าโยนความผิดมาให้นะครับแสดงว่าในช่วงนี้ผู้ใหญ่เขาเรียกว่าให้คุณให้โทษแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้คุณก็คือเขาจะผลักดันสนับสนุนถ้าคุณผลงานดีเขาก็จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามี รายรับที่ดีขึ้นนะฮะหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับให้โทษก็คือช่วงนี้ ใช้งานบ่อยแต่ถ้าพลาดโดนด่านะถ้าพลาดโดนเล่นงานนะหรือว่าถ้าพลาดหรือว่ามีปัญหาคุณก็จะโดน เรียกว่าโดนหนักกว่าคนอื่นเขานะฮะก็เรียกว่าให้ทุนให้คุณให้โทษสูงกว่าปกตินะครับนั่นแปลว่าผมมองว่า มันมีให้คุณมากกว่าโทษนะครับถ้าดู เวทน้ำหนักชั่งน้ำหนักสิบแปดเดือนอย่างนี้ไปนะฮะให้คุณมากกว่า แสดงว่าคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องการงานได้มากกว่า และแน่นอนครับว่างานก้าวหน้าต่อเนื่องแบบนี้มันก็จะไปกระตุ้นนะครับยอดเงินให้เข้ามาได้ชื่นใจมากขึ้นนะครับแสดงว่าคนราศีพฤษภนะครับเตรียมตัวนะครับหนึ่งเตรียมมีโปรเจกต์ใหม่ๆคุณเตรียมหาเวลาส่วนตัวที่จะพักผ่อนบ้างนะฮะคุณเตรียมการต่างๆนะฮะที่จำเป็นต้องใช้ในกรณีที่ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามีจ็อบพิเศษเข้ามามากกว่าเดิมบางคนเตรียมความพร้อมนะครับในการทำ อะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะครับก็ให้ความมั่นใจว่าสิ่งที่คุณคิดและทำเนี่ย โอกาสสำเร็จมีสูงนะครับจังหวะชีวิตนะครับในช่วงนี้ผมเลยมองว่าผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าจะสนับสนุนแบบมีเงื่อนไขนะครับคือคุณต้องไปทำอะไรเพื่อเพื่อท่านก่อน หรือว่าถ้าทำแล้วมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ได้ช่วยแบบเปล่าๆฟรีๆนะฮะมันจะมีเงื่อนไขให้เราขยันมากกว่าเดิมให้เราทำอะไรก็มากกว่าเดิมแล้วก็ได้เงินหรือว่าได้การช่วยเหลือนะครับแสดงว่ามีคนช่วยเหลือแน่นอนนะครับในเรื่องต่างๆในสิ่งต่างๆที่คุณประสบพบเจอจากนี้ไปนะฮะแต่คุณก็จะจัดการแล้วก็เคลียร์เรื่องต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็สำคัญอีกอย่างครับในช่วงนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับจะมีตัวช่วยแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือได้มากกว่าเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่พบเจอนะครับสิ่งต้องระมัดระวังอย่างครับคือช่วงนี้มีอาการปวดหัวเรียกว่าปวดท้องนะครับปวดท้องปวดหัวนะครับหลักๆคือช่วงกลางลำตัวจะมีปัญหานะครับ ท้องไส้ปั่นป่วน โรคกระเพาะ ลำไส้อักเสบนะครับยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ปวดกลางลำตัวนะครับอะไรที่มันจะปวดบ่อยเป็นพิเศษแล้วก็พันไปถึงหลังก็คือช่วงกลางลำตัวตั้งแต่ข้างหน้าได้ข้างหลังเลยครับฉะนั้นก็ปวดหลังปวดก้นกบบ่อยขึ้นนะครับ ระวังเรื่องน้ำหนักตัวนะครับที่สูงขึ้นจะทำให้เราปวดไข้ไม่สบายหรือว่าน้ำหนักมันทำให้ป่วยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องอาหารการกินครับจากนี้ไปคุณทานอะไรก็ตามข้อให้เลือกร้านแล้วก็เลือกเมนูดีๆครับเพราะว่ามันป่วยทีนึงมันก็เรียกว่ามันจะสามวันสี่วันไข้คุณจะไม่ค่อยสบายบ่อยกว่าเดิมนะครับ ในช่วงนี้แปลว่าเราต้องดูแลร่างกายก่อนล่วงหน้านะเดี๋ยวดาวราหูเข้าสิบเจ็ดตุลานี้นะฮะร่างกายมันจะโทรมลงนะครับคุณจะรู้สึกครับพูดตรงๆนะฮะมันจะแก่ลงไวมากเลยนะอยู่ๆตีนกาไม่เคยขึ้นอยู่ๆก็ขึ้นพืบๆนะฮะเป็นแบบรากแขนงนะฮะรากฝอยเต็มหมดเลยครับคือมันจะมีเหตุปัจจัยให้ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมก็ได้หรือทำให้ร่างกายมันโทรมขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เรารู้ตัวล่วงหน้าแล้วก็ได้เตรียมการเรื่องของการจัดการ เรื่องของเวลาทำงานแล้วก็เรื่องของบางคน ไม่อยากให้หน้าเสียหายนะครับเพราะว่าต้องใช้ใบหน้าในการทำงานคุณก็หาครีมหาอะไรทาที่มัน รัดกุมกว่าเดิมนะครับหรือก็โอเคมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าช่วงจากนี้ไปนะฮะคนราศีพฤษภนะครับหลักๆเลยคืองานนะฮะคนช่วยเหลือสนับสนุนมีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าควรจะเชื่อมสัมพันธ์กับคนที่เคยช่วยเหลือหรือคนที่ช่วยเหลือเราได้เอาไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าถึงเวลานะครับไม่นานนักหรอกหรืออาจจะช่วงใดก็ตามที่คุณจะเป็นต้องขอหรือใช้ไว้วานนะฮะหรือว่าขอให้ท่านช่วยนะครับ มันก็ได้เจาะต่อกันติดนะฮะเพราะว่าเราได้คุยในวันที่มันยังไม่มีเรื่องอะไรอยู่แล้วนะฮะนึกภาพออกนะโอเคนะครับนี่จำเป็นและก็สำคัญนะฮะลองเอานำไปพิจารณาดู ราศีพฤษภครับในเรื่องของก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนะฮะดูเรื่องเงินทองนิดนึงนะฮะเพราะว่าดาวพระเกตุอยู่ตำแหน่งการเงินด้วยมันจะใช้จ่ายเยอะเป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหลังราหูนะครับเข้าคือหลังสิบเจ็ดตุลาค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นนะครับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบสูงขึ้นนะครับจริงๆมันมีดวงของการเปลี่ยนงานนะ สมมติว่าคุณอยากเปลี่ยนงาน หรือมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนนะครับชีวิตในช่วงจากนี้ไปนะฮะมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะใครที่มีไอเดียใครที่มีความคิดอะไรก็ตามในเรื่องของงานนะครับมาสามารถจะขยับขับเปลี่ยนได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆได้นะฮะดวงมันต้องดีขึ้นนะครับอันนี้ชัดเจนมากนะแล้วก็สำคัญสุดท้ายครับจากนี้ไปนะครับหนึ่งผมจะสรุปนะฮะเก็บเงินนะครับพิเศษหน่อยเดี๋ยวใช้เงินเยอะข้อสองนะครับอะไรที่เราเกี่ยวข้องการงานนะครับลุยงานได้เต็มที่นะครับ มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานหรือผลของการทำงานเป็นที่น่าพอใจมากๆนะฮะ อย่างที่สามครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยนแต่ใครที่ไม่อยากเปลี่ยนมันจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเยอะหน่อยนะครับพยายามทำตามคำสั่งนะฮะไม่ต้องโต้เถียงเถียงแล้วแพ้แล้วเถียงแล้วเสียหายนะครับนี่คือสิ่งที่คาดหวังนะครับในช่วงที่ดาว ราหูก่อนจะย้ายนะครับคุณเตรียมเรื่องสุขภาพร่างกายดีๆเตรียมตังค์ดีๆแล้วก็เตรียมเรื่องของงานนะครับอย่ามีปัญหานะฮะเคลียร์งานอะไรให้เร็วที่สุดได้ควรเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็สำคัญคือเรื่องความรักนิดนึงนะครับช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่พอดาวดาวราหูเข้านะฮะมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับแต่เล่าให้ฟังว่ามันจะมีคนมาแน่นอนก็จะได้เตรียมอารมณ์เตรียมความพร้อมว่าจะปฏิเสธยังไง หรือว่ามีระยะห่างไว้ด้วยแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ ลองคิดดูนะครับโอเคนะดวงดีขึ้นแน่นอนนะฮะในช่วงก่อนดาวราหูย้ายเตรียมการที่ผมบอกนะฮะโอเคนะอยากทำงานอยากเปลี่ยนงานเริ่มมองเริ่มขยับได้นะครับถึงเวลาดาวราหูย้าย คุณจะยื่นไปสมัครหรือคุณจะทำอะไรใหม่ๆมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับไปแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ